สวัสดีครับผมมาร์ค DCAR ครับผมวันนี้มาอยู่ที่ DCAR ครับ
นี่มึงเลียนแบบแจ็คแป๊บโฮใช่ไหม
ใช่ครับพี่ครับ
เดี๋ยวกูบ้างกูก็มีหัวใจเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
มี ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวผมจะเลียนแบบเลยสวัสดีครับผมโอมดีค่ะ สะใจกูแล้ว
สะใจแล้ว
ไม่ได้สะใจอะไรคนตัดต่อ
คนตัดต่อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR นะครับแล้วนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฮะเหนื่อยแล้วฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
พอ
เดี๋ยวสิยัง
แล้ว กูไม่เอาอะไรแล้ว
อย่าเพิ่งรีบไปสิ
แต่งงานยังเราอะ
แต่งแล้วพี่
ได้เมียเป็นคนจังหวัด
101
ร้อยเอ็ดแสดงพูดภาษาอีสานได้ดิ
ได้เคยอีสานทั้งใจได้อยู่แล้ว
แน่ใจนะ ว่าอีสานได้เป็นบ่ละ
สบายสบายสบาย
สบายบ่โอ้ยอย่างมะละกอ
สบาย บักนัดบักนัด
บักนัดปอ
ได้เคยอีสานทั้งใจ
แน่ใจนะ อย่างมะละกอ
บักฮุ
อู้เยี่ยมอย่างสับปะรด
ง บักนัด
อย่างคนทำให้โกรธ
บักหา
อย่างทุเรียน
เมื่อกี้ไม่ได้ซ้อม
ทุเรียนอเมซอมอย่างอินทผลัมอินทผลัม อย่างมึง
บักคนสัวจังอายเด้อ
บัก คนสัวจังอายมันเอาเรายาป่าปิ้งเป็นใหญ่
มันเอาเรายาปาปิ้งเป็นใหญ่
เยโดเสียงเพราะซะด้วย
เสียงเพราะซะด้วย
ไม่ได้เข้าเรื่องรถนะฮะใช่ครับคนที่ดูตอนนี้พิมพ์กันนะใต้คอมเมนต์แล้วกว่าจะได้ดูเรื่องรถสักทีหนึ่งรอ3
ผ่าน
ชั่วโมงฮะ
รอ 3 ชั่วโมงครับ
ใช่ฮะถูกต้องแล้วครับที่ท่านต้องรอครับเพราะรถคันนี้มีคุณภาพมากๆ
โอ้
จริงๆเราเตรียมมาเยอะนะฮะเดี๋ยวดูเทปต่อไปฮะเรามีอีกครับเรามีอีกเยอะเลยอย่างวิ่ง
ครับผม แลนแลน
ไวๆอ๋อวิ่งไวๆวิ่งไวๆไปซื้อบะหมี่ไวๆ
แลนหันหัน แลนหันหันไปซื้อบะหมี่หันหันเฮ้
ไม่ธรรมดาร้องเพลงอีสานได้ไหม
ไม่ใช่ สบาย
งั้นเดี๋ยวพี่จะร้องเป็นภาษาภาคกลางมึงร้องเป็นภาษาอีสาน
ครับ ครับผม
อย่างเช่นเพลงโคตรวิ่งโคตรซิ่งของแจ๊ส
ครับ โคตรแลน โคตรฟาว โคตรแลน โคตรฟาวพอแล้วพี่ ดูมาแค่นี้
ดูมา
เบิ่งมาซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อดูมาซ้ำดีบ่
แมนอยู่
นี่รถปีอะไรฮะนี่รถปีอะไรฮะ
ปี 2014 ครับพี่
2014 กับรถคันนี้รถคันนี้เป็น Honda Freed ครับ
Honda Freed
ทุกท่านรู้จัก DCAR อยู่แล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ย Honda Freed เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทาง DCAR เลย
ครับผม
ณปัจจุบันเรายังมี Honda Freed อยู่นะครับเดินไปไหนมาไหนคนทักเอ้าเดี๋ยวนี้ไม่ขายแล้วเหรอ Honda Freed นะผมไปขายแต่ Benz BM แล้วเหรอจริงๆนะครับต้องคุยแบบนี้เราขายทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ Honda Freed เราก็มีนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ
มีครับ หลายคันเลย
พี่ยืมตีนนับเลย <laughs> ก็หลายคันนะ
หลายคันอ่ะ
ท่านบอกอุ้ยเขามาหา DCAR ตอนนี้ไม่มี Freed เลยจริงๆมี
ครับผม
แต่ท่านไม่ทันเอง
ใช่ครับ
ใช่เพราะทุกท่านที่ถามส่วนใหญ่อะช้า พอท่านถามปุ๊บเขาดูเลยมีแน่นอน
ใช่ครับ
ถามปุ๊บเขาดูปั๊บถามปั๊บ
เข้าดูปุ๊บ
ถ้าถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
เข้าดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่คุณได้รถแน่นอนนะฮะตัดสินใจช้าที่นี่ไม่ได้ครับถ้าคุณตัดสินใจช้าเมื่อไหร่รถคันนั้นที่คุณดูไว้ที่คุณถูกใจไว้จะเป็นของคนอื่นทันทีรถคันนี้ปี
ครับ ไม่ได้ครับ ใช่ครับผม 2014 ครับพี่
2014 เรื่องของการชนเป็นยังไง
ไม่มีแน่นอนครับทางร้านีเราการันตีให้ครับผม
ไม่ม ใช่ฮะคือถ้ารถชนเนี่ยถ้าถามว่าเอามาไหมเอามาหากว่าเลือกไม่ได้เช่นคุณพี่รถพี่ชนมาพี่จะ turn เป็นรถเราเราก็รับ turn แต่เราไม่ได้ขายเองเราก็ให้ที่อื่นที่เขาสามารถรับสภาพรถชนแบบนี้ได้เอาไปซะพี่จะเอาไปใช้ก็เอาไปพี่เอาไปขายต่อก็เอาไปแต่ที่เราไม่มี
ใช่ครับ ครับ
ถ้ามีตรงไหนชนมาเราเดินไปบอกเลยพี่ครับรถคันนี้มีแตะหน้านิดนึง
อ่า
แตะท้ายนิดนึงไม่มีผลต่อการใช้งานเรารับประกันทุกอย่างนะพี่โอเคไหม
ท้ายนิดนึง ใช่ครับ
ถ้าพี่โอเคไปกันต่อ
ใช่ครับ
แต่ถ้าพี่ไม่โอเคไม่เป็นไรถูกต้องอันนี้เราเข้าใจกันรถ
ไม่เป็นไร ใช่
Honda Freed นะครับปี 2014 ซึ่งนั่นหมายความว่ารถรุ่นนี้มันจะมี
แอร์หลังคา
แอร์หลังคาครับทุกท่านเคยพูดว่าเอ้ยไอ้รถที่มีแอร์หลังคาเป็นตัวท็อปจริงหรือไม่จริงก็บอกเข้าไปนะ
<coughs> ใช่ครับ ไม่จริงครับถ้ารถที่มีแอร์หลังคาจะเป็นรถที่ผลิตปี 2013 ขึ้นไปและเอามาจดในประเทศไทย
ครับ
2014
2014 และปี
ใช่ครับ
2015 คันนี้นะครับเรื่องของการชนไม่มีนะครับ
ไม่มี Honda Freed แอร์หลังนะครับภายในของเขาจะเป็นเบาะสีครีมมาให้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นแบบนี้
รถสีดำเบาะสีครีม
ครับ
รถสีขาวเบาะสีครีมรถสีบรอนซ์ก็เบาะสีครีม
เบาะสีครีม เบาะสีครีม
รถสีน้ำตาลก็เบาะสีครีมซึ่งนั่นหมายความว่ารถมันเป็นเบาะ
ก็เบาะสีครีมครับ สีครีม
สีครีมทุกคันและที่สำคัญนะครับตัวที่มีแอร์หลังคาจะเป็นเบาะหนังแท้เท่านั้นถ้าหากว่าท่านไปเจอเบาะดำเบาะแดงเบาะอะไรก็ตามอันนั้นเป็นการ
ใช่ครับ ใช่
custom ของเจ้าของคนนั้นๆเอง
ใช่สภาพเบาะใหม่กี่พับเบาะไม่มีหล้มภายในคันนี้สวยมากผมให้อยู่ประมาณสัก 90%
รถนี้นะครับบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับหลายคนถามว่าอ้าวแล้วไอ้ตัวแอร์หลังคาไม่ใช่ตัวท็อปและตัวท็อปกับไม่ท็อปมันต่างกันยังไงไอ้ตัวท็อปเนี่ยนะครับจะมีจออยู่ข้างหลังนี้2 จอ
ใช่ ครับผม ตรงนี้ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าแอร์หลัง3 จอแต่ถ้าถามว่าไอ้จอข้างหลังมันเป็นจอแบบไหนก็เป็นเทคโนโลยีเมื่อ11
3 จอ
ปี 12 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
คุณลองนึกสภาพกันดูฮะณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหทั้ง 4K
อ่า
ทั้ง 4 King
ครับโฟคิงใช่ครับ
มาครบเลย ใช่ฮะถ้าถามว่าทำไมไม่เป็น 4 King 4 4เนี่ยมี
โฟมีสี่
4มันจะประกอบด้วยแจ็ค
แจ็คแหม่มคิงเอ็ด
แมมคิงและเอดอันนี้ 4 King
ครับ
ถ้าดอกในการเขาเรียกเศษฝาดเศษฝาดเศษฝาด
เสสัน
ใช่ยังไงไปลุ้นเจ้าเอา
ไม่รู้เจ้า
ใช่ถ้าเจ้าไม่ป๊อกโดนกูแจ็คแม่5ต่อ
โดน
บอดกินไปนี่ไพ่เฮียอะไรล่ะมีโจงสองตัวเนี่ยฮะ
นี่ล่าสุดไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟัง
เราให้ฟัง
โอ้ยพาผู้หญิงเข้าโรงแรมดิ
อุ้ย
จริง
จริงดิ
นี่พานี่เข้าบานาน่านี่ไปอยู่3รอบรอบแรกก็ไม่คิดตังค์
ครับ
รอบ2ก็ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์
รอบ3ก็ไม่คิดตังค์รอบที่4แถมเงินมาให้อีก10,000ด้วย
อ้าว
เราก็เอา
ทำไมอย่างนั้นอ่ะเออ
ไปนั่นนะสิ ไอเราก็สงสัยรอบที่5เข้าไปไอ้หนุ่มมาตั้ง4รอบทำไมมึงไม่คิดตังค์เลยวะ หมุนรอบแรกพี่มีน้ำใจให้พวกผมแอบดูหมดเลยแอบดูหมดเลยแล้วรอบ2ทำไมมึงไม่คิดตังค์พี่อะก็ไอ้รอบ2อะ ผมติดกล้องไว้ทั่วห้องเลยดีมองผ่านกล้องคราวนี้ผมก็ไม่คิดตังค์พี่
อ่าเออรอบสองรอบสี่
และรอบ 4อ่ะมึงแถมเงินให้กูทำไงอ่ะ
อ่า
รอบสุดท้ายเด็ดกว่าเดิมพี่ผมติดกล้องทั่วห้องเขานี่ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเลยมีแต่คนชอบพี่เอาไป 10,000 สบายใจ
โอ้โห มีแต่คนชอบ สบายใจ
สบายใจละคราวนี้ก็ถือว่าเป็นคนดัง
อืม เป็นคนดัง
เป็นคนดังคนหนึ่งหน้าจอที่เราคุยกันถึงเนี่ยนะครับเป็นหน้าจอของเมื่อ12
เออ
ปี 11 ปีที่แล้วตอนเป็นเทคโนโลยีเก่าเนี่ยเอามาปุ๊บท่านก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
ใช่สมมติว่าคันนี้ขาย1 ล้านหรือผมขาย 500,000 บาทตัวท็อปเรามีความจำเป็นต้องขายเท่าไหร่ก็5 3 5 4 5 5 ว่านไปแต่เราไม่ได้ทำตัวท็อปไม่ท็อปเราขายราคาเดียวกันหมดเลยคือ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
500,000 ถามว่าทำไมถึงต้องขาย 500,000 ครับเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอางี้เรามาตั้งราคาที่ยุติธรรมดีกว่าเพราะถ้าท่านเอาไปท่านก็ต้องไปเปลี่ยนหน้าจออยู่ดี
ใช่ครับ
หน้าจอก็ตกหน้าจอละ 8,000 2 อันก็ 16,000 ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะขายแพงไปทำไมก็ในเมื่อลูกค้าเอาไปก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่ดี โดยรวมทั้งหมดแล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องขายแพงไปเพื่ออะไรเลยแล้วก็เลยขายตัว
ใช่ครับ
low กับตัวท็อปในราคาเท่ากันไปเลย
เท่ากัน
ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ฮะไอตัวนี้เป็นประตูสไลด์ข้างใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ อันนี้ DCAR จะมีเอกลักษณ์นะครับหรือว่ามีชื่อเสียงมาจาก Honda Freed
ครับผม
นะครับ Freed เนี่ยผ่านมือเราเนี่ยเป็นแสนน่ะ
แสนคัน
แสนบาท แสนคันวัวที่ไหนผู้ผลิตเองก็ไม่ได้
เออ
นี่ฮะรถคันนี้เปิดท้ายมานี่เนียนกริบ
เนียนกริบเลยครับ
ครับผมฮะเรียกได้ว่าชุดดำแต่เปิดตูดมาขาวแน่นอน
ใช่ครับ
นี่ฮะเวลาพับเบาะพับอย่างนี้ครับทางด้านข้างนี้จะมีตัวกดนะนี่ตรงนี้นะตัวกดนี้ครับกดลงไปปั๊บยกขึ้นบึ๊บ
พับไปเลย
พับนี่เกี่ยวนี่บึ๊บเก็บของได้
ใช่ครับ
เมื่อวานมีคนทักมาใน inbox ของพวกเรานะครับในเพจของเราถามเราว่าพี่รถของพี่เครื่องเดิมมีคันไหนบ้างเราก็งงคำว่าเครื่องเดิมมีคันไหนบ้างก็เลยถามพี่เขาว่าอ๋อพี่คิดว่ารถของเราเป็นรถแต่งใช่ไหมหมายความว่าต้องแต่งเครื่อง
ครับ ครับ อ่า
แรงๆ
อืม
อย่างนี้
อ่า
รถแรง
รถแรง
รถแต่งซิ่งก็ต้องซิ่ง
ครับ
นิยามเอาใหม่ก่อนนะครับรถแต่งเนี่ยนะครับเราแค่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อ
ครับ
ล้อที่เรายางใหม่ล้อใหม่นะ
ใช่ครับ
โช้คเราก็ทำให้ใหม่
ใช่ครับพี่
ซึ่งนั่นหมายความว่าพอเราเปลี่ยนโช้คมันก็เตี้ยลงเปลี่ยนล้อก็ดูเข้าทรงขึ้นเราก็เลยเน้นว่าเป็นรถที่มีทรงแล้วกันแต่ถ้าท่านอยากได้เอารถเดิมๆไม่ยากฮะเราแค่ล้อเดิมที่วางเนี้ย
ใช่ครับ ครับผม ล้อเดิมใส่
เครื่องรถของเราทุกคันไม่มีคันไหนทำฮะ
ครับ
ใช่ถ้าหากว่าทำนะจะบอกท่านตั้งแต่แรกพี่ครับรถนี้เซ็ตโบมาฮะมันไม่มีอันนี้มันเดิมๆทุกคันครับต้องเข้าใจก่อนว่ารถเนี่ยแต่งตัวให้มันดูสวยงามอ่ะก็แบบพี่ๆทุกท่านน่ะพี่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตพี่ก็ใส่เสื้อเชิ้ตไปอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
พี่ชอบใส่เกงสแล็กก็ใส่เกงสแล็กคนไหนชอบแต่งตัวไงก็เหมือนกันไม่ต่างจากรถครับใช่ครับวันนี้เราแค่แต่งตัวให้ดูสวยงามหากว่าท่านชอบก็ซื้อ
ไม่ต่าง ใช่ครับ ครับผม
ชอบแบบเดิมๆก็บอกฮะแล้วเปลี่ยนชุดให้ได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ปอหอ
ปัญหา
เอ้ยเราแปลได้นี่
อันน่ะ
อย่างปอหอ
ปัญหา
ลอหอ มาถึงห้องเครื่องกันบ้างฮะ
ครับพี่
เมื่อกี้ก่อนถึงห้องเครื่องมีคำย่อเองได้เหรอ
อ่ะได้นิดหน่อย
ไออย่างตอรอตอรอตอรอละแปลว่าอะไร
ต่อถ้าคิดไม่ออกพี่จะบอกให้
เอ้ยลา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 ตอรอแปลว่า
ตำรวจก็ยังไง
เอ้ ยลอหอลอหอลอหอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้
ลาลาลา
ลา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 
ลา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 ลอแปลว่า
ลอหอแปลว่า
เลีย ยังไง
อย่าไปเรียนเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อ
และนี่คือเครื่อง L15 ครับเครื่องตัวนี้อยู่ใน
ครับผม
Honda Jazz Honda City Mobilio BRV นี่คือเครื่องตัวนั้นเลยฮะ
ใช่ครับ
เครื่องตัวนี้นะครับอะไรหาได้ทั่วไปนะฮะรถคันนี้บอกเลยว่าเดิมสนิท
สนิทครับ
นะครับ เครื่องนี้ก็เดิมสนิทฮะ
ใช่ครับ
อะไรเสียเนี่ยมีทุกภูมิภาคอะ
ใช่ครับพี่
ใช่ ว่ายง่ายเข้าทุกบ้านมีทุกบ้านนะฮะเพราะรถ
ใช่ครับ
Honda บอกแล้วว่าเป็นรถที่มีทุกบ้าน แล้วก็อะไรก็มีทุกที่เช่นกันดังนั้นเรื่องของปัญหาของมันดูแลง่ายครับ
ใช่ครับ
แต่ผมไม่ได้หมายความว่ารถของผมจะต้องเอาไปแล้วซ่อมทุกคันนะ แต่ความหมายของผมคือรถแบบนี้มันหาซ่อมที่ไหนก็ได้
ครับผม
ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านเอาไปไม่ต้องกังวลเรื่องของ
เรื่องของอะไร
ถูกต้องครับและที่สำคัญราคาที่เราจะขายเนี่ยนะครับในอดีตเดิมย้อนไปเมื่อ 10 เดือนที่แล้วเนี่ย600,000มีอ่ะ
ใช่ครับประมาณ6
ใช่600,000กว่ามีแอร์หลังหางให้ฟากยิ่งกว่าพระสมเด็จอีกอะ
ใช่ ครับผม
รถคันนี้เราเสนอราคาแค่เพียง
479,000 บาทเท่านั้นครับ
ขออีกทีฮะ
479,000 บาทครับ
479,000 บาท ถ้าหากว่าท่านเครดิตดีนะครับ อาจจะใช้เงินออกรถเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าหากอยากได้รถคันนี้ติดต่อมาครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ ติดต่อมาร์คที่เบอร์ 06 5558 5888 มาร์คยินดีให้บริการครับ
และถ้าหากว่าพี่กำลังมองหารถที่มีคุณภาพที่สุดแล้วก็ DCAR ที่นี่คือตอบโจทย์ครับ รถที่จอดอยู่ข้างหลังเรานี้เราไม่เรียกมันว่ารถนะครับ เราเรียกมันว่า
คุณภาพครับ
และโทรหาพวกเรานะครับ สวัสดีครับ อะตอรอตอรอตอรอละแปลว่าอะไร อะตอรอตอรอ